เอาไปหามนี่เล่นลิ้นโอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเองครับดากอนกาแล็กซี่เองนะครับช่องโง่ๆที่มีอยู่ความชอบดูนะครับโอเคนะไอ้โอเคเราก็จะมารีวิว
เอ้ย แล้วช่องเราอ่ะช่องเราอ่ะ
โอเคนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญที่พิเศษมาครับพิเศษตรงไหนไม่รู้นะครับโอเคนะเป็นจากช่องแบ็คซานิดนะฮะแบ็คซานิดนะครับไม่ใช่แบ็คไชนีดนะฮะ
แบ็คใช้นิ่งไปฆ่าเจ้าของช่องตอนนี้แหละเดี๋ยวนี้จะฆ่าเจ้าของช่องแล้วแหละปะ
ใจเย็น โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมา
ว่าแต่เรามาทำอะไรในเกมหานี่
วันนี้เราจะมา ไอ้เหี้ยมาฆ่าคนมาฆ่าคน
มาฆ่าคน
ย้อนไปเมื่อประมาณ
5-6 ปี
ที่เอิร์ธแบบว่าฆ่าคนคนเดียวรอบนั้นมันแบบหมาป่าเดียวดาย
<laughs> มาป่าเดี๋ยว
รอบนี้เรา ไม่เดียวดายละ มีแต่หมาป่า
เดี๋ยวเรา มีกันสองคนเราจะมากระทืบคนในเซิร์ฟหรือว่าเราจะโดนกระทืบเอง
น่าจะโดนกระทืบแต่ใช่ว่ารอบนี้เราไม่มีโอชินะเพราะว่าโอชิไม่เล่น Ro-ghoul นั่นเอง
เพราะโลชิยังไม่ตื่นต่างหาก
โอชิไม่เล่น Ro-ghoul นะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ตื่นหรือยัง
ยังไม่ตื่นตอนแรกว่าชวนมาทำคอนเทนต์อีกอันหนึ่งแต่ยังไม่ตื่นเราเลยตามมีตามเกิดไปก่อนตอนนี้
ก็ตาม
ไปตอนหน้าก็ใส่กันแล้วเรายัดกันเลยดีกว่าวันไอหานี่แหละ
ไอ้จับกัดจับกัดเอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
ไอ้ตายหนึ่งวันตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้นี่ต่อไอ้นี่ต่อไอ้นี่ต่อเล่นมันดิ
เฮ้ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไอ้มันยิงมันมีปืนมันมีปืนมันแดกลีนมันแดกลีน
เฮ้ย
ฟ้ามันแดกลีน
แล้วก็แดกรีบเลยแดกรีบ
ยิงโดนไปยิงโดนไป
เฮ้ยมันแดก มันแดกเร็ววะมันแดกเร็ววะ
มัน อัพนั่นมาป่ะอัพไอ้ฟุรุตะ ให้มันทุกตามไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังหลังข้างหลังข้างหลังเอ้ยหลังหลังหลังมีหลังมีหลังมี
เอ้ยไม่ หลัง
หลังมี
ใครหลังมึงหรือหลังกูอ๋อหลังมึงเหรอกูแล้วกูแอบไทย
มากลับมากลับมาเฮ้ยเฮ้ย
ฟันเร็ว เออ
อืม
ไอ้ตายมาตายตายตาย
อืม
เอาตายกู
ตายตายตาย
ลากหัวคมจัดไอ้เหี้ยเมื่อกี้ปามีดไป
กินเลยกูกินเลยกูกินเลยไอ้ไอ้อาวุธนี้เล่นยากใช่ไหมเลยมันชื่ออะไรไก่กา
ไก่กาไก่กา
อุ้ยอะไรอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ผู้มีพลังเว้ย
เอาพิธีหารไอ้เหี้ยพิธีหาร
ผู้มีพลัง ชื่ออะไรวะ ไปดูดิมันคืออะไรวะ
ไปดูชัดดิมันคือตัวอะไร
เอออะไรอ่ะ
ไอ้ทาทาระไอ้เหี้ยมันไปแล้ว
เนี่ย เหี้ยผู้มีพลังเว้ย
ผู้มีพลังผู้มีพลังเว้ยมันกัดมันจะไม่ยอมมันแค้นมันแค้น
มันแค้นแค้นมันแค้น
ไอ้ล็อกดิล็อกดิล็อกมันดิ
กูดาวอยู่กูดาวอยู่กูดาวอยู่เอ้ย
ไอ้ชี้ที่ใครเนี่ยไอ้ตัดไอ้ สายคำเอ้ยชิบหายไงฟังเราโดน3-1ไว้เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้จะตายแล้วโอ้ยกูกูโดนการยิงโอ้การยิง
โอเคฟันตายหนึ่งฟันตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายกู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 โดนการยิง
ฟันรีบๆมาเติมมาเติมมาเติมด่วนด่วนด่วน
นึงจอดำอยู่จอดำอยู่เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
นี่ไงตัด
มาแล้ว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 
ด่วนด่วนฟันล็อกใครสักคนเนี่ยที่กูอะแต่กูจัดการเอง โอเคฟันตายตายไอ้เชี่ยโคตรแรงเลยทาคิซาวะ
ไอ้บอกโดนเนื้อไป
ขนาดโดนเนื้อแรงๆคิดเอาเลย
เฮ้ยหลัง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 ไก่กาไก่กาโดนไก่กาโดน
ใช่ไหมใช่ไหม ลากหัวโอ้ยสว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 ยไอ้ชิ้นนี่ใครเนี่ยผู้มีพลังพิเศษ
ตายตาย อะไรน่ะ ฆ่าแม่งไอ้สัตว์ผู้มีพลังพิเศษมึง
ผู้มีพลังพิเศษ หน่อยว่ามีใครเก่ากว่าพวกเราอีกเอ้ยทำนี่ก่อน
มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วเอาเอาเอา
แคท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 
แค่ไหนวะเดี๋ยวมึงโดนสเต็ปสเต็ป
ไอ้เหี้ย ผู้มีพลัง
นี่ไงลากเขาให้
เปียพิดาด้วยนะ
ไอ้ฟันล็อกให้มาให้หน่อยล็อกมาให้หน่อย
มันไม่โดนนี่ระยะโคตรสั้นเลย
ไอ้ชิบหายแล้วเอาให้โดนเอาให้โดน เอาฟันมึงตาย
ไอ้กูโดนอะไรอ่ะ ทำรอยได้ได้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เรากูมาแล้วกู
ไอ้โดนสวยลูด skill
อยู่ไหนวะ
ลูด skill
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงคาเฟ่คาเฟ่มันคาเฟ่
อยู่ไหนวะ โดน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 ตายตายตาย
ตีนี่นี่นี่โดนนี่โดนนี่
ขโมยช็อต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 เฮ้ยเออเออ
โอ้ย เออนี่มันอาวุธออทิสติกอาวุธออทิสติกก่อน
อีกวะ
ทุ่มทุ่มทุ่ม
อุ้ยโดนโดนโดน
ลูดลูดลูดตาย
โดน
จะตายเฮ้ยควาย
ตายตาย กินศพเลย
ไปมันมามีคน
กูแค้นไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ลูดลูดลูดกูจับลูด
ไล่ไล่แทงไล่แทงไล่แทง
เชี่ยไม่โดนไม่โดน นี่ลูดด้วย
เหี้ย
โอ้
กูโดนหนามอ่ะ
โหตายคู่เลยมัน
เอ๊ะทำไมหนามมันแรงอยู่วะ
ไอ้เหี้ยมันปรับมาใหม่โกงจัดเลยไอ้นั่นน่ะไอ้ไก่กาลาลี่นั่นน่ะ
เอ๊ะทำไมหนามมันแรงวะ
เออเมื่อก่อนกระจอกกันนี้นะ
ทำไมหนามมันแรงอยู่วะ
เชี่ยอะไรมันกูเห็น มีพลังพิเศษบินผ่านไป ไหนฟานอยู่ที่ไหน
เยอะ อาวุธออทิสติกไอ้เหี้ย OWL
ฟานกูมาแล้ว
คิวกูคิวกูลาเลยกูลาเลยกูลาเลย
กูลูดหมดแม็กลูดหมดแม็กนี่ไงโดนกูลากหัว
เฮ้ยกูดึงหนึ่งกับ OWL อยู่
เออกูมาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นอาวุธกูน้องนั่นอาวุธกูน้อง
มาดิวะมาดิวะมาดิวะไอออทิสติก
ไม่โดนไม่โดนนี่ไอ้เกิน
นี่ นี่จับพุ่มสวย
ตายตายตายโอ้
ไอ้ฟานไก่กามาไก่กามาเหี้ยหน้าเดิมๆหน้าเดิมๆจับทุ่มปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย เราเอ้ยไม่โดนไม่โดน
ไอ้โดนเชี่ย
โดน
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยกูโดน
จับทุ่มฟันซ้ำซ้ำซ้ำ
โดนโดนโดน
เออ กูมาช่วยแล้ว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 
เอ้ย OWL กูอยู่ซอกหลืบกูอยู่ซอกหลืบ
มาอยู่ไหนอยู่ไหนเชี่ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วลูดหมดแม็กลูดหมดแม็ก
เฮ้ยสตั๊ดไม่โดนโดนโดน
โดนหรือไม่โดน
แตกแตก
มองไม่เห็นเชี่ยกูเห็นเส้นมาม่ามึง
เฮ้ย เฮ้ย OWL OWL โอ้โหกูตาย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 
ลูดหมดแม็กลูดหมดแม็ก นี่ไอ้เชี่ยไม่โดนคุย ลูด โอ้ยหลบหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลัง ลูดหมดแม็ก
เออกูมาแล้ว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 
ตายมันตายมันตายมันตายแล้วเดี๋ยวไอ้ด้านหลังมาด้านหลังเล่นมันนะ
เฮ้ยเฮ้ย ล็อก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 ไอ้กินคุยกินคุย
ไอ้ไฟกินคุยกินคุยไอ้เชี่ยมา มันมาไงวะ จับเวียง
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดน
โอ้ยฟันนิดเดียวนิดเดียว
เจ็บรอยเอาเยี่ยมันมากินคุยคุยแล้วหัวแล้วหัวแล้วหัว
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ระวังหัวระวังหัว
ที่มันเปลี่ยนจาก OWL เป็นกินคุยแล้ววะ
ไอ้ตัวฟันทุบทุบทุบ ลูดตายตายตาย
เรียบร้อยตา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 ย
ไอ้กินคุยกินคุยกินคุย
เมียกูหิวหัวใจกูกินศพก่อน
นี่ สดสดมาดิ เฮ้ยเชี่ยมันหลบ
มันมามันมามันมามันกลับ
ลูดกูลูดหมดแม็กกูลูดหมดแม็ก
กูจะตายกูจะตายมันกลับมามันกลับมา
กลับมาแล้วไอ้บ้านไอ้เหี้ยกูเคลียร์กูกินคุยยังไม่จบเลยบ้าน
มันกลับมาสไลด์สไลด์ โอ้
เหี้ย
เอากูตายไอ้เหี้ยลาเหี้ยเหี้ย ลาเซอร์แพ้เวิร์ดลาเซอร์แพ้
ลาเซอร์แพ้แฟนเทค เริ่มใหม่ละ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยตรงเอ้ยตรงที่ตีโนโรกำลังเดือดแล้วตรงที่ตีโนโรกำลังเดือดเลยมันมีโนโรสีดำเวิร์ดโนโรสีดำสมิธ
โนโรดำทมิน
เฮ้ยเร็วรีบมารีบมาได้เหี้ยรีบมารีบมา
เอ้ยนี่เหรอโนโรดำสมินน่ะ ไอ้มีคนใช้ฟุรุตะด้วยเหรอมันจะมีคนกล้าใช้เหรอ
อ๋อ กูรู้ถ่ายมีคนใจด้วยไอ้เหี้ย
มีคนกล้าใช้แต่ละกูขอเปิดแม่งก่อนที่มึงใช้ทำไมเนี่ยของ
กูดิกูดิกูดิเออดิกูดิกูดิกูมึงตีกูทำไมมึงไอ้ไลกูก่อนไอ้ไลกูก่อนมึงตีกูทำไม
กูลืมไป หนึ่งฟังขอเล่นขอค่ายฟุรุตะกัน
เอ้ย มีคนใช้โฟกิตาวาแบบมึงด้วยมีคนใช้โฟกิตาวาแบบมึงด้วยวะ
อย่าฟุรุตะมันเอาเรื่องอยู่นะทำไปเล่น มันโหดแค่ไหนกันเชียววะ
เดี๋ยวกูลาเซอร์แฟนเทคกูได้ปะ
มาสู้แบบเนี่ยจะมาสู้อาราเซอร์กับนักโบได้ไงวะ
ตาย เฮ้ยโนโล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 ดึงกู
เหี้ย โลมันถึกอะมันมี defense เพิ่มตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่เยอะอะ ไม่อยากงัดกับมันเท่าไหร่เลยแม่งน่ากลัวถ้าคิดว่ามาเปิดกลัว
เกม ฟุรุตะจะตายแล้วฟุรุตะมึงกล้าเล่นฟุรุตะมึงกล้าเล่นมึงกล้าเล่นได้ไงวะ ตาย
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ร้อย ไอ้เหี้ยฟุรุตะไม่น้อยเกินไม่ได้ของไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโนโนโลมันฆ่าแล้วมันได้เลือดอะเอิร์ธ หมุนดิมันหมุน
ไอ้ฟ้าฟุรุตะมาเปิดกูไอ้เหี้ยคุย ไม่นะแกฆ่าเพื่อนฉัน
ทำไมโนโรมันถึกจังวะพี่
ถึกไงเพื่อนไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์อะ defense มันอะ ไอ้ตอนนี้เคลียร์ไม่รู้เต็มเซิร์ฟไหน
แต่ทำไมกูกับมึงทำให้รู้สึกเหมือนกูกับมึงโดนลุมเลยเบิร์ด
โอ้ ตอนนี้มันเรากำลังสู้คนทั้งเซิร์ฟอยู่เลยวะ
รู้สึกเหมือนกูกับมึงโดนลุมเลยวะตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหี้ยร้อยมึงเดินตามเส้นตรงๆมึงก็โดนกูแทงรัวๆเลยเดินตามกูเป็นเส้นตรงอะ
เดี๋ยวว่าโดนได้ข่าวว่าโนโลมันแดดไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ย ตายเรียบร้อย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 โดนโรแดนไม่ได้สไลด์ข้างไอ้เหี้ย
เรียบร้อยโดนกูลูดหมดแม็กไปดิ
ร้อยตายหมดโอ้ยเชี่ยมึงโดนแทงล่างเดือดอุ้ย
น่ากลัววะ
ไปแล้ว
ว่าจะไปใกล้มันนะเว้ยเดี๋ยวมันดึง
กูโดน
ว่า
ไอ้เหี้ยกูโดนจำมวย มินิเวทไล่ถอยอะ
มีมินิเวท ที่มาแล้วว่าโนโลมันจะเล่นกู
แล้วกูรู้ตามมันเข้าตีนะวะ
โนมันน่ากลัวว่าเวลาจะบอกมันกระโดด รูดบนแม็กรูดบนแม็กเว้ยโนโล
ไอ้ฟูรุตะมันตบแล้วมันแหลกดอนแล้วมันก็ผลักกูไปหาโนโร่
เอ้ย
ไอ้ลิง
ไอ้เหี้ย
จะบอกลิงตาย
ทำไมมีคนกล้าเล่นฟุรุตะวะหรือว่าเขาไปดูคลิปรีวิวกูแล้วเขามองว่ามันเล่นได้วะ
ดีของดีของดีไอ้
ทั้ง
ฟูรุตะ1-1กับโนโร่เว้ยของจริงว่ะ
เอ้ยทั้งที่ในคลิปกูบอกว่ามันไม่น่าเก่ง
ของจริง
เขาเอาไปเล่นทำไม
ร้อยตายฟูรุตะตาย เอ็ดฟูรุตะมันเวลมากพอที่ฆ่าแล้วได้ของเลยเว้ย
เฮ้ยแสดงว่ามันพัฒนาแล้วไอ้ชิบหายแล้วโอเดมันกาดยิงเลยกู
ฟูรุตะ กูอัพ
เฮ้ยเฮ้ยโนโรเล่นกู
เชี่ยเลยนะ เนี่ยมึง อัพ defense 7,000เลย
ไอ้โนโรมันจะเอากูอย่างเดียวเลยอ่ะมันอยู่ตรง
ตามหลังกูตามหลังอยู่กูตามหลังอยู่กูวิ่งตามมึงอยู่วิ่งตามมึงอยู่
กูยิง อยู่วันกูยิงน้ำเลยมันอยู่
เอ๊ะ อีกตายแล้ว
ไอ้ชิ้นเนี้ยตายเหรอไอ้โนโรเล่นเราโอ้ชิบหายชิบหายชิบหาย
โอ้
แม่งหนีมา
เอาดิครับไอ้ดิเหี้ยเดี๋ยวกูบุกดีเหี้ยกูบุกคาฐานเลยกูบุกคาฐานเลย
ต้องจัดการไอ้อานี่ให้ได้ <coughs> เฮ้ย ฟาร์มมีคิวล็อกนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยอาร์มอนมา
ไอ้วะ
มันนะเอาหน้ากวงวะ
เหี้ยมันไปเปลี่ยนหางมาไอ้ไอ้เอาเนี่ยมันลิงกังนี่หว่า
โอ้ยคุย
เออ
เฮ้ยมันรวมพลังกัน
เอามันจะตายแล้ว
เราจะแพ้ไม่ได้นะฟัน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอามาตายมันตาย ฟันโน่นเดี๋ยว
มันอยู่กูเอ๊ะไอ้กูต้องอัพฟิเข้า damage มาเราแต่เป็นวันดูมาก กูแต่มันดูมาก
ว่ากูเลือดโลมาก เฮ้ยถ้าเกิดกูเลือดโลกูต้องไป
โลเหมือนกัน ไอ้เหี้ยเอิร์ธเอ็กซ์เข้าเข้า
อัลมอนเหมือนเดิมไอ้เหี้ยมันกลายร่าง
ไม่เธอมีรัก มนุษย์กาเก่า
<laughs> นุดกลางกาว หนึ่งน่ากูแดกศพเพิ่มเลือดก่อน ไอ้อัลมอนจะเอากูแล้ว มันเห็นหน้ากูอย่าผมตายไปแล้ว
ไอ้กูโดนกูเกิดมากูโดน พุทธกระโดดเตะ
กูหนีเลยกูหนีเลยแต่
ลงมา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 ลง
ไอ้ฟันงั้นมึงเล่นอัลมอนไปกูจัดการโนโร่เอง
อีนะสองตัวมัน skill กูเป็นเอลอีกูตีได้หมดแหละ
ตอนนี้กูกับโนโร่กำลังตัดกันอยู่ แต่ดูท่ากูน่าจะแพ้ไอ้เชี่ยเลือดแม่งหนาชิบหายเลยโนโร่นะเอ้าแล้วกูปล่อย skill ไปโดนใครตาย
ล็อกสองสยองขวัญ
ปุ๊บปุ๊บปาไป ห้ามแพ้เด็ดขาดนะฟันเราต้องเป็นเด็กขี้สแปมเข้าไว้ เราตายแล้ว
เกมมันก็เก็บ stat อยู่แล้วพี่ใหญ่
เฮียกูตาย มาใหม่ได้พวกมึงอ่ะ นี่ไง มันหลบกูได้ไงวะโนโรแม่งตัว้เริ่มเทิม
เฮ ย กูกับลักก้าเอ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอาบอลตายเอาบอลตายเอาบอลตาย
เฮ้ยโดนจะตายเราโดนจะตายเรา
ตูมันตายมันตายสวยสวยมันตายเหี้ยมันชนะเลย
เฮ้ยจะมาโดนตายโอ้
โอเค โอเคทุกคนก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again next time นะก่อนจะจากกันไปไอ้นี่ด้วย คือผมมีแผนว่าจะทำคลิปจัด tier list นะแต่ยังไม่รู้ว่า ต้องจัดประมาณตอนไหนดีแต่เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ถึง10ไลค์ผมจัดให้เลยก็ได้กัน ก็ที่สำคัญนะครับใครชอบอะไร
แล้ว เราจะจัด ไปก่อนว่าเพื่อน
เราว่าจัดกูล ในหมวดหมู่ PVP กันก่อนเว้ยและที่เรามาเล่นๆกันเนี่ยคือเรามาสืบค้นหาข้อมูลกันก่อนว่าแบบตัวไหนมันน่ากลัวที่สุด
ที่ดูไปก็น่าจะรู้นะตัวหนึ่งๆก็
ใช่
ใหญ่บึกอยู่คนหนึ่ง
ใหญ่บึกอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีไอ้จอยที่พุ่งไปพุ่งมาน่ารำคาญ
น่ากลัวมาก อันนั้นน่ารำคาญสายปวดมาก
อันนั้นน่ารำคาญนะ
แต่เหมือนว่า เราจะเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะไอ้ชิ้นนั้น
ใช่ใช่จินนั้นเคยรีวิวไปแล้วนะเขาน่าจะเป็นคนมาดูคลิปกูแหละแล้วเขาก็เอาไปใช้ไอ้ <laughs> เหี้ยกูว่านะ ก็
ใจ
ใช่ ก็ก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยผมรู้หมดหน้าคนที่เข้ามาดูแล้วไม่กดติดตามผมรู้หมดแล้วถ้าคุณยังไม่กดผมจะตามคุณถึงบ้านโอเค See you again next time ไม่รู้ไปว่าอะไรที่รู้ก็พูดไปก่อน